มาแล้วค่ะเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะเหลืองอร่าม สวย นี่ เข้าฤดูหนาวแล้ว อันนี้จะไปบ้านหลานสาวไปบ้านลูกสาว ที่มาม่าไปนั่นอ่ะไปไปเก็บไปนั่นอ่ะคนดูตั้งเก้าพันกว่า อืม นี่ไม่เอามากเอาแค่สิบนาทีพอ อืม เอาแค่นี้ ตามทาง เอาแค่สิบนาที มันสวยจริงๆเลยอ่ะมันแบบ นั่นแต่ครั้งแรกว่าจะเข้าในป่าหาเห็ดอย่างนี้ไงเห็ดมันก็แถวก้อนก้ามยังไม่ออกเลย แถวนี้ออกก็ยังไม่รู้โอ้โหสวยดูถนนดิคะ สวยมากๆเลย อืม แล้ว แถวทั้งบ้านหนูมันออกก็ยังเห็ด มาถามหนู
หนูไม่ได้หนูไม่
เออหนูไม่เข้าป่า <laughs> ลืมไปถาม ถามลูกสาวลูกสาวไม่เคยเข้าป่า
เข้าป่าหนูหลงหนู
เออ
บอกไม่ถูก
พาพากันไปเก็บบัวลูกาทำไงเออมุติกาทำไงนะอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมเหรอ
เห็ดจริง
<laughs> เออ เดี๋ยวจะพานิเกะเข้าก่อนปั่นจักรยานกันไป อืม ฝนตกทั้งวันเลยเหรอแถวเนี้ย ก้อนก้าเพิ่งจะตก
มันปล่อย
สองวัน เหรอ อืม เพิ่งจะตกสองวัน อืม วันหนึ่งวันวันหนึ่งสองวันโอ้ยสวยจริงๆข้างทาง เหลืองอร่าม อือหือ อืม เนี่ยมันมีความสุขตรงนี้แหละที่เห็น ต้นไม้เหลืองๆนี่แหละ ก้าวไปยิ่งโอ้โหยิ่งไปหาซุปปิโลนี่โอ้ ตามองไม่เห็นเลย ต้องเอาไม้ไปเขี่ยว เขี่ยใบไม้ออก โอ้ย รถเขาก็ขับเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ในแม่น้ำตกปลา ตกปลา อืม นี่นะ ตกปลา โอ้ อาทิตย์หน้ามันจะหยุดหรือเปล่าว่าเดี๋ยวชวนในนั่นมาทางนี้ ก่อนตรงนู้น เห็นบัวลูกะอยู่ อืม อือหือ ไอ้ดอกกุหลาบที่มันเป็นลูกแดงๆมันสุกแล้วลูกแดงๆมันหวานนะมันกินได้ มาม่าเคยลองกิน
อืม
เก็บไปขายเขากิโลละบาทห้าสิบ เขาเอาไปเชื่อม <laughs> ตำหมดอ่ะ อ๋อ ว้าว โอ้ใครอยู่อย่างนี้โคตรมีความสุขเลย จะตกปลาแม่งทั้งวันเลย เอานั่นมาลง เอาอะไรมาลงนะ เอาลอกมาลงเอาโอ้ย โอ้ย เหลืองอร่าม สวย ขอเวลาแป๊บเดี๋ยวก็คุยกัน ถ่ายให้ดู อย่าเล้งให้เบิร์ดดูนะลูก ถนนน่ะสวยไหมล่ะ
รถไม่ไม่วิ่ง
เออรถไม่มีวิ่งมานี่มาทางลัด อันนี้มาทางลัด อืม รถไม่มีวิ่ง ไม่ถ้าถ้าถ้าเรา ถ้าเราไปทางนู้นมันมันก็มีวิ่งแต่รถมันเยอะอย่างนี้ไงเรามาอย่างนี้มันแบบ นั่นอ่ะ ตอนที่มากับ แฟนหนูมันก็พาลัดมาทางนี้แหละ อืม อืม อันยาลาเหรอไปทางนู้นไปอันยาลา โอ้ ปีนี้มันหนาวเร็วเนาะ ว่าไหม
หนูว่ายังไม่หนาว
อืม แล้วต้นต้นไม้มันก็นั่นแล้ว อีกยี่สิบกิโล ถึงเอเลมากี โอ้ นี่เก๋รู้จักป่าเปล่าว่าปั่นจักรยานไปกับนี่เก๋ <laughs> อืม อืม เดี๋ยวดูทะเลสาบนะคะทะเลสาบ นี่ โอ้ รับแรง นะ เยี่ยมมากๆเลยนี่ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้ตัดหญ้าอ๋อตัดหญ้าข้างถนน
ตัดข้างทาง
อืม ตัดข้างถนน พูดถึงว่าถ้ามีบ้านอยู่แถวนี้ถ้ามันมีรถขับเองเป็นนะมามาชอบมีความโคตรมีความสุขเลยนะเนี่ย
อยู่ป่า
มาม่าอยู่ได้นะเนี่ย
อืม
ตอนนั้นตอนที่ มีเรียหาบ้านเช่าให้นะ เธอเอานอกๆไม่ได้เหรอเธอไม่มีรถเวลาหน้าหิมะตกมันเธอไปซื้อกับข้าวยังไงวะ
อืม
แกก็เป็นห่วงพูดถึงอืม อืม อ๋อเออเนี่ยอยากได้อย่างเงี้ยมันแพงไหมเนี่ย
แพงสิ
มันมันต้องมีใบขับขี่ป่ะ
ไม่แน่ใจ
จะเอาเข้าป่าไง
เราจะได้เก็บลูกสติ๊กก็ได้
เออ อ๋อ อายุจะเจ็ดสิบอยู่แล้วได้หกถังนี่ก็โอเคแล้ว ถ้ามันมีเยอะๆเนี่ยแปดถังได้สบายมากถ้ามันไม่มีเยอะก็แค่หกถังอุ้ยสามีป่ามีป่าด้วย อ๋ออายุน้อยเขายังโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ถ้าทำจิตใจให้สบายมันก็ไม่มีอะไรนะมันคือแบบเราไม่คิดนั่นคิดนี่อะไร นั่น ไม่ยุ่งเรื่องใครทำงานเสร็จก็เลิกก็เข้าบ้าน สบายร่างกายแล้วก็แข็งแรงมีกินมีอะไรอยู่ทุกวันโอ้โห เนี่ยมันมีนะเนี่ยแถวเนี้ย เห็ดเห็ดเห็ด อือหือ มันมีบ้านคนนี่หว่าโอ้โหรถกันเบลเลอร์เลย อืม วิ่งมาตั้งนานยังไม่ได้สิบนาทีเลยได้แค่แปดนาที อ่า อ่า โอ้โห เดี๋ยวจะพาไอ้เฟิร์นมาทางนี้ก่อน ป่าเมื่อกี้ที่ป่าตรงนู้นนะที่ใกล้ๆตอนที่เราค้างมาแรกๆมันเยอะอยู่ ไอ้เรื่องมันบอกไปทางนี้พี่มันว่า ไอ้เรื่องไม่อยู่มาให้ผัวมันอันติโลก็ นั่นไปส่งอย่างดีเลยแหละ เอาเด็กมาใหม่ก็แดงเอ้ยไม่เหมือนเรื่องสักคนหนึ่งเนาะ <laughs> เอาผู้หญิงมาใหม่อะแปลว่าเป็นแต่คุณนาย โอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยมีเห็ด กั้นตะเลนะเนี่ยเนี่ย เห็ดกั้นตะเลเห็ดลูกโลนี่ ฝนตกแดดออกโอ้โหดูเมฆสิคะสวยไหม สวยจริงๆ ฝนจะตกค่ะคุณฝนจะตก อืม บอกให้เบิร์ดให้เล้งอ่ะบอกให้ใครมาเที่ยวกันได้มามาไม่ไม่ยังไม่อยากกลับอ่ะ ไม่ใช่ไม่อยากกลับอ่ะ คือแบบ อยากให้เขามาเที่ยวมั่ง คนนู้นก็ติดงานคนนี้ก็ติดงานเจ้าเบิร์ดก็บอกว่ารอปีหน้าก่อนแม่ว่ะ
พ่อ
หืม
พ่อ
เหรอ อ๋อ ไปแล้วหน้าไปแล้วแวบแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนมีที่สวยๆอีกไหม นี่ค่ะเมฆสวยมากๆเลย โอเคนะคะแค่นี้พอค่ะมัน ได้ เชี่ยว สวัสดีค่ะสิบเอ็ดนาทีแล้ว